พร้อมกันเลยพี่
เออพร้อมกันเลยนะ
โอ้แบบคนเรามันคนเอาแบบเนี้ย
ข้างหน้าจะพูดมากได้ไหมเหม็นปาก สวัสดีครับกำลังบรรยากาศไปเชียร์มวยช่อง3นะครับเนี่ย ฝากเชียร์ช่องไปนี้ด้วยครับผมฝากเชียร์ฟ้าเป็นหนึ่งด้วยนะครับ ฝากเชียร์ฟ้าเป็นหนึ่งด้วยนะครับผมอันนี้สวัสดีครับใครเนี่ยกาอะไรเนี่ย
การรวยนี่
กาดิมบอกชื่อหน่อยชื่ออะไร เอา ไปน้ำแน่โอ้นี่ นะครับผมก็คือกาลิมนะผมเซียนแว่นโคราชนะครับ หรือว่าโชคดีเซียนแว่นโคราชนะครับ อีกคนหนึ่งก็สมหวังเซียนแว่นโคราชนะครับเหรียญฟ้าเป็นหนึ่งกี่หมื่นครับเมื่อไหร่ก็สิเหรียญนักหมื่นนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับกำลังไป3รถตู้นะครับอ้อมน้อย เอ้เฮ้น้ำแดงไหมนะเนี่ยเฮ้น้ำแดงโซดานะ แล้วเอาเงินกับพี่หวังพี่หวัง น้ำแดงโซดาให้ผมหน่อยพี่ น้ำแดงโซดา
ดีโอ
พระจันทร์ฉายขับรถครับเจ้าพ่อหำสีดครับนวล นครับผมหำสีดครับ
มาดิ
ส่วนโชค นั่นครับพระจันทร์ฉายหำสีดครับผม แล้วก็โชคดีก็หำสีดครับ <laughs> ส่วนสมหวังครับผม สมหวังเซียนแว่นโคราชนะครับผมอยู่ด้านหน้านะครับนี่ภูมิใจ สวัสดีครับผมน้องนาวินไปบ่ครับไปน้ำอยู่ครับน้องอัน ยังว่า วินเนอร์ไปครับไปน้องวินเนอร์ไปครับน้องวินเนอร์นั่งอยู่ข้างๆแหละครับ อันนี้ก็ใครครับนี่ครับฉัดอะไรนะฉัดพวย
ชัดเพชรครับ
ฉัดพวยนะครับผมนะฉัดพวย ส่วนโน้นก็ใครนะครับฟอร์มสดมากนะครับอีกคนนึงใครนะ
ร้อยพันล้านครับ
พลอยพันล้านนะครับผมแว่นโคราชนะครับผมเซียนแว่นโคราชส่วนนี้ก็ใครนะโอ้ข้างหลังเต็มเลย
ปลาซับ ปลาซับ
ฮัลโหลเย่โย่ฝรั่งครับเพื่อนผมเย่ ส่วนนี้ก็อีกคนนึงครับผมใครเนี่ย วุฒิเลยนะ
วุฒิไกรครับ
สวัสดีครับ วุฒิไกรนะครับ วุฒิไกร ฟอร์มสดๆช่อง7นะครับนี่แล้วก็อีกคนนึงครับใครเนี่ย
ฉลามขาวครับ
ถอดแมสนักหน่อยได้ไหมครับฉลามขาวนี่ครับผมฟอร์มสดมากได้เสื้อสามารถไฟหน้านะครับผม กระติกไปกระติกผมเตะลงรถแล้วครับผมพี่ยุทธครับผมยุทธออนไลน์ผมเตะกระติกลงรถแล้วครับ ส่วนนี้ก็นะครับผมฉลามขาวฟอร์มสดมากครับ6ไฟไม่แพ้ใครช่อง7สีไฟหน้าได้เสียสามารถแน่นอน ปราบมาหมดนะครับเหมือนจะไม่เก่งแต่บอกคำเดียวว่าก็ไม่เคยแพ้ใครนะนี่ส่วนอีกคนนะครับกาดำครับเจ้าพ่อฟันดำครับ ฟันดำฟันเหลือง ส่วนโน่นก็กาดำนะครับ รักเซียนแว่นมากนะครับเป็นลูกชายเซียนแว่นลูกชายคนโต
จริงไม่ดีพี่
เซียนแว่นโคราช ส่วนด้านหน้าก็โชคดีครับผมสีดทำเอง สีดเองกับมือ ครับผม น้องกับแม่มาน้ำเด่น แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ คือเสียบดากถูกป่ะแม่นะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนได้แชมป์นะครับให้ฟ้าเป็นหนึ่งได้แชมป์นะครับไฟที่3แล้วนะครับที่ชิงแชมป์ที่อ้อมน้อยไฟนี้ต้องไฟที่3ต้องได้ แน่นอนนะครับแล้วก็เพชรแสนคมนะครับผมชอบมากวันนี้นะครับผมก็เข้าไปเลยครับที่ ปักหมุดไว้เลยนะครับผม <coughs> ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับผมออโต้นะครับผมจุด R1 นะครับผม สมัครได้นะครับเล่นง่ายๆนะครับผมนะสมัครไม่ต้องวุ่นวายนะครับผมก็นี่เลยออโต้นี่ครับจุด R1 ที่ผมปักหมุดไว้เลย แล้วก็ปลาร้าสัตว์จัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมครับผมมันฉลองรอกมูมัดขวางแท้แน่นอน ด้านหลังเต็มหมดนะครับด้านหลัง8คนครับ ไปรถตู้ซีรถตู้ได้ครับมื้อนี้ไปเสียมวยมื้อนี้ ไปอยู่คำฟาร์ม สเปน ไออียิปต์เนี่ยนี่สเปนอันนี้อียิปต์ <laughs> ก็เราไปเสียมวยครับไปเบิ่งมวย ผมจำเมียเหรียญฟ้าเป็นหนึ่งแล้วไอ้หลวงครับผมก็ลองไปนะครับ800,000ไปแปดแสนเล็กไปกับเพื่อนบอครับแปดแสนเล็กเมียบ้านนะครับแปดแสนเล็กเมียบ้านหาเมียแล้วครับรายการบ่มีไปรับใส่เมียครับ ถ้าเสาร์อาทิตย์แปดแสนเล็กจะไปรับใช้เมียไปซักผ้าไปถูห้อง
ขอไทย
รุดมือนี่เด้อทีเด็ดเด้อมือนี่เด้อล่องไปเป็นล่องเขามือนี่ เสียมวยได้มือนี่ เจ้ากาดีมทีเด็ดไหมลองไหมริมหน้าลองไหมมวยเราวันนี้ ฟ้าเป็นหนึ่งเจ้าลูกอะไรไปชนะบอกหน่อย
ไม่รู้
อ้าว
ผมไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันเรียบฟันมึงมันดำว่ะเว้ย
บอกป้าไว้คุมเร็วๆดิ
ครับผม ครูไปไหมไม่ไปครับพี่ครับครับผมพี่ยศ
ฮะ
ก็บรรยากาศ3รถตู้ครับผม 3-4 รถตู้ไปครับเสียมวยได้เมื่อเนี่ย รถตู้ใคร รถตู้ ใครที่ไปรถตู้ลูกพี่ตัวรถตู้อยู่ใครตัวครับ ครับเมื่อนี้บอกฟ้าเป็นหนึ่งออกมัดหลายๆเด้อครับเสียอยู่ครับผมมันสลองหำสีดบ่ครับผม ก็ฝากหน่อยนะครับผมที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับผมนะออโต้จุดอาวันนะครับการเงินสะดวกเงินคล่องมากนะครับ รวดเร็วแบบอัตโนมัตินะครับผมนะ แล้วก็ปลาร้าสับจัดส่งทั่วประเทศเหมือนเดิมนะครับผมเจียนดาวแล้วก็อีกช่องหนึ่งครับชอบรอบค่ำนะครับผมเพชรสามารถก็คือว่ามังกรหยกนะครับผมน่าเล่นมากครับมังกรหยกตัวนี้นะครับเคยมาอยู่ค่ายมวย PK นะครับมังกรหยก ฟอร์มก็สดรูปร่างก็สูงนะครับผมตะวันฉายอยู่ค่ายหรือเปล่าครับตะวันฉายก็อยู่ค่ายอาจจะนอนพักผ่อนนะครับ นะครับอาจจะอยู่พักผ่อนกาดิมทีเด็ดครับนี่เขาบอกมีแฟนคลับกาดิมด้วย สวัสดีครับก่อนดี ผมกาดำ กาลิมครับ สวัสดีครับผมไม่สวัสดีครับ ที่ไหนครับวันนี้มวยชกที่อ้อมน้อยครับช่อง3นะฝากเชียร์ฟ้าเป็นหนึ่งด้วยนะครับ ฝากให้กำลังใจค่ายมวย PK ด้วยฟ้าเป็นหนึ่งนะครับพอหลักบุญหรือว่า
ดูดิ
นี่แหละครับหน้ารองครับผมนะ
คุณไม่จะตายอะไรครับ
เลทไปลอง 11-8 เองครับผมกดไปแล้ว 8,000 บาทนะครับผม อาจีน่ากำปั้นครับผมผู้ใดนอนเนี่ยสวัสดีครับรถเล็กครับนี่รถเล็กก็เข้ามาแล้วครับผม เป็นนักมวยที่เขาเยอะที่สุดอีกคนหนึ่งครับผม เล่นหนึ่งอุบลยาวครับเลยไปไกลนะพิยศไปไกลนะ เพชรสามารถเด็กปั้นพี่หลวงแรกๆใช่ครับครับผมช่วงหลังก็ไปขโมยกางเกงในดมครับผมก็บอกว่าอย่าไปดมไม่หยกครับผมมันดมคนเดียวก็ มันต่อยวันนี้คู่เอกคู่รองหรือคู่เอกกันล่ะ ถึงไหนแล้วครับเพิ่งออกจากบ้านครับต้องไปตรวจโควิดอีกรอบนึงครับตรวจหมดทุกคนครับก่อนจะเข้าไปทีมมวยนะครับ อยากให้น้องได้แชมป์ได้แน่นอนครับวันนี้แหละครับนะ ฟ้าเป็นหนึ่งชิงมาแล้ว7 ทีนะครับ 6-7 ทีไม่เคยได้เลยครั้งนี้ได้แน่นอนครับครั้งสุดท้ายนี่แหละน่าจะได้แน่นอน ครับ ตรวจโควิดนะครับขอที่เด็ดนะครับมื้อนี้ผมชอบเพชรแสนไอแสนคมนะครับเพชรสองคมหรือแสนคมนะครับนะ น่าเล่นมากเปิดถ้วยแทงเลยอาวุธหนักคมมากตัวนี้ครับฝ่ายแดงนะคู่สองเพชรสองคมเลยเพชรสองคมนะครับนะ เพชรแสนคมนะครับนะตัวเดียวกันนี่แหละ แล้วก็ฟ้าเป็นหนึ่งก็น่าลองนะครับนะลองก็ซื้อขายได้ครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งรอบค่ำครับก็ฟ้าไอหยกนะครับมังกรหยกนะครับก็ใส่ไปเลยนะครับหรือว่าสามารถนะครับผมสามารถเล็กอะไรนะครับเพราะว่าอยู่ค่ายมวย PK ครับผมเคยอยู่ค่ายพวกผมอยู่นะครับนะ เสี่ยแขกมาเวทีไหมครับ ไม่แน่ใจครับไม่รู้ว่าไปหรือเปล่านะครับนะ ก็ปลาร้าสับเซเวอร์จัดส่งทั่วประเทศเหมือนกันแล้วก็ที่ผมปักหมุดไว้เลยนะครับผมที่ผมปักหมุดไว้เลย นะครับผมนะครับ คนไหนที่หาที่เล่นนะครับผมหาที่เข้าง่ายๆนี่ครับผมนะ auto.R1 นะครับผมเข้าไปเลยนะครับ auto.R1 นะครับ ของไอ้ละเฮสิงเฮของไอ้หลวงล่ะ เฮของไอ้หลวงล่ะ ของไอ้หลวง มานั่งไปนั่งน้ำใหม่ปะ นั่งได้อยู่ครับ ฟอร์มสดมากครับ สิงเหครับ ละอ้าว สวัสดีครับพี่ชายครับผมทีเด็ดเป้าฟ้าเป็นหนึ่งทีเด็ดครับปลาเป่าซิ่งครับผมพี่แจ็คครับผมแจ็คพระรามสาม ไปกินไปกิน นี่ครับ สิงเหหลังจากที่ชนะมาไฟเมื่อกี้ช่องเจ็ดสีก็ไปเปิดจุกตัวเองอยู่บ้านครับ ก็850 บาทได้ยินข่าวว่า <laughs> ไปเปิดจุกมาแล้วนะครับ เหลือแต่กาลิมนะครับ กาลิมเอาไว้ซ้ำนี้นะครับเรื่องฝากเชียร์หน่อยครับผมฝากเชียร์ฟ้าเป็นหนึ่งนะเอซีจากมาเลเซียขอบคุณครับ นะครับ แล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์หลักเลยนะครับนี่ครับผม ออโต้จุดอาวันนะครับผมนะการเงินสะดวกเงินคล่องเอาไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับเย่